สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันในช่วงเย็นของทุกๆวันนะครับที่ดิวจะต้องรอหลานกลับบ้าน น่ารักจังเลย เขาล้อเล่น เขาล้อเล่นหนูพูดน่ารักดีทำไมอ่ะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่DewChatchai Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันในช่วงเย็นของทุกๆวันนะครับที่ดิวจะต้องรอหลานกลับบ้านแล้วก็เล่นกับหลานแล้วก็ช่วยเลี้ยงหลานนะครับซึ่งตอนนี้ดิวก็มีหลานอยู่2คนด้วยกันนะครับชื่อเอวากับลิบบี้นะครับยายเอวาเนี่ย7ขวบกำลังจะ8ขวบแล้วส่วนยายลิบบี้เนี่ยเพิ่งจะแค่6เดือนแค่นั้นเองตอนนี้นะครับเราก็กำลังมารอยายเอวากับลิบบี้นะครับกำลังจะกลับบ้านนะเนื่องจากเอวาไปเรียนหนังสือนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมีกินข้าวกันจะมีเล่นเปียโนจะมีกิจกรรมอะไรตอนเย็นของเราเนี่ยทุกๆวันแบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะน่ารักขนาดไหนนะมาดูกันเลย มาแล้วเหรอคะ วันนี้เรียนอะไรบ้าง โอ้โหไม่คุยด้วยเลยอะ ทำไมกลับบ้านมาไม่พูดไม่จาเลยไม่คุยกับเขาเลยอะฮะ ฮัลโหล
ก็ลุงไม่เห็นจะช่วยหยิบพิซซ่าอันนี้เลย
เอาก็ลุงจะถ่าย vlog ขอถ่าย vlog หน่อยไม่ได้ไง มันคือพิซซ่าอะไรคะ
ไหนลูก
ไหนขอดูหน่อยสิโอ้โหน่ากินจังเลยสั่งที่ไหนมาน้องเอวาไปสั่งที่ไหนมา
ไม่สั่ง
อ้าวแล้วใครเป็นคนสั่ง
เงิน
เอายายเป็นคนสั่งเหรอโอ้โหเอวาว่าลุงดิวกับเอวาใครน่ารักกัน
ตัว
ทำไมตอบแบบไม่คิดเลยอะ
ตัว
ลุงดิวไม่ได้น่ารักกว่าเหรอเนี่ยดูดิ
ไม่
ดูในกล้องดูดีๆเนี่ยใครน่ารักกัน
เอวา
เขาว่าเขานะ
เอวา
เขาเฮ้อะ
เอวา
ลุงเฮ้อะ
เอวา
ลุงเฮ้อะ
เอวา
โอ้โห เรารักใครที่สุด
เอวา
เบาๆแม่ไม่ได้ยินหรอกรักใครที่สุดลูก
แม่ แม่
โอ้โห พูดอย่างนี้ไม่รักแล้วนะ
รักลูกมากที่สุดมากกว่าแม่ให้แม่มันดุ
อุ้ย
แม่หนูรักลุงมากที่สุดนะให้แม่มาตีลุงเลย
โอ้โห อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
เตรียมตัวตรุษจีน
ขวดเขียวก่อนนะ
โอ้โหพิซซ่าเตาถ่านน่ากินจังเลยอ่ะ น่ากินจังเลยเอวา
ต้องแกะให้
โอ้ลุงไม่อยากมือเปื้อนนะคะดึงเลยค่ะล้างมือก่อนแล้วก็มาดึงได้เลยเอวา
หนูว่าหนูเอาไว้อย่างนี้กัน
คุณยายเปียกจะทำอะไรเนี่ย
ไม่ไอ้ไหมมันจะ ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราเหรอวันนี้กะเพราหมูเหรอทำเผื่อด้วยปะเนี่ย
เนี่ยหมดเนี่ย
ลิบี้ น้องลิบี้
น่ารักเนาะ
น่ารัก
หน้ามันอิ่มอิ่มอิ่มเอิบใช่
ลิบี้ขา ลิบี้ไปรับพี่เอวามาเหรอคะวันนี้น้องลิบี้ น้องลิบี้มองกล้องหน่อย ลิบี้สวัสดีกล้องสิ เฮ้ยลิบี้จับหูลุงเหรอ <laughs> น้องลิบี้จับหูลุงเหรอคะ มาเขามาหาใกล้ๆเขามาใกล้ๆ เขามาใกล้ๆแล้วเนี่ย จุ๊บๆกันหน่อยไหม โอ้ย พี่เอวาทำไมแกล้งน้องอย่างเงี้ยล่ะ พี่เอวาใส่หัวเทียนหมีมี่สิคะ
ของแม่
เอาเอวาใส่ก็ได้
ไม่เอา
เอวาดูน้องดึงลุงดิวเนี่ยเห็นไหม ระวังน้องเจ็บ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะทำข้าวกะเพรากันนะครับ แล้วก็เด็กๆกำลังเล่นอยู่กันหมดเลย
กระเทียม พริกเขาให้เราตำเอา ก็ใส่ลงไป โค้กอันเท่าไฟอ๋อตำเลยนะ
ตอนนี้นะครับในขณะที่เขากำลังทำข้าวผัดกะเพรากันอยู่นะดิวก็แอบเข้ามาในห้องกินข้าวนะครับเพื่อจะกินเจ้าพิซซ่าอันนี้ก่อนเลยนะครับพิซซ่าที่น้องเอวาได้กินไปแล้วเป็นพิซซ่าเตาถ่านนะน่ากินมากเลย เพราะว่าเขากำลังทำกับข้าวกันอยู่แล้วเสียงมันน่าจะดังนะครับน่าจะคุยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวรอให้เขาทำกับข้าวกันเสร็จแล้วย้ายเข้ามาข้างในก่อนแล้วค่อยถ่ายกันต่อนะตอนนี้ดิวขอกินก่อนนะครับ เรียบร้อยวันนี้เรียนอะไรบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยวันนี้น้องเรียนอะไรบ้าง
ภาษาอังกฤษ
เหรอแล้วรู้ไหมทำได้ไหมที่คุณครูสอนอะ
ทำได้ผิดหนึ่งข้อ
ผิดหนึ่งข้อข้อไหนคะจำได้ไหมผิดว่าอะไร
ข้อ 9
ผิดว่าอะไรเขาถามว่า
เอวาเขียน is แต่มันต้องเป็น are เพราะว่า
ต้องเป็น are
the cat is fat ไม่ได้ the cat are fat
the cats the cats แสดงว่า
ไหม
cats ต้องมี s ถูกไหมมีหลายตัวถูกป่ะ The cats are fat ลุงดูนะเหมือนทันจิโร่ไหม
ไม่เหมือน
ทันจิโร่ ต่อจากนี้
ไม่
มีฉันแล้ว
ห้ามร้องหนูชอ
อ้าวโอเคไม่ร้องไม่ร้องแต่เขาชอบอ่ะ
บ แต่หนูไม่ชอบอ่ะ
ก็น้องเอวาแต่งออกมาเพราะกว่า original อีกอะอะไรกัดเขาอะ T-Rex หรอรู้สึกว่า T-Rex เอวาหันไปดูซิมันอยู่ข้างหลังเราหรือเปล่า
อยู่
ว้าย เอวา หันไปดูซิมันตามเรามาหรือเปล่า
ได้
โอ๊ย T-Rex อะไรมันกัดฉันอะไอ T-Rex เอวา อันนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่รู้นะครับทุกครั้งที่เรามาล็อกประตูบ้านเนี่ยเราจะมาเล่นหนี T-Rex กัน เอวาต้องขี่หลังสิคะ เร็ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
A few moments later.
ทำอะไรอ่ะ
อยากเผาผัก ดูสิ
อ้าว ดูสิโอ้โหผัดเก่งจังเลยเนี่ยทำเองปะเนี่ย
ไม่
อ้าวเหรอนึกว่าเก่งอะโธ่ตอนนี้ข้าวผัดกะเพราเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันดู แพงดิ เดี๋ยวเรามาลองชิมข้าวผัดกระเพรากันดูนะครับว่าจะรสชาติผ่านไม่ผ่านสำหรับเย็นนี้นะนี่เลย
ผ่านเนี่ยแม่ไอ้วะนะ
อร่อยอ่ะ
บอกแล้วผ่าน เออ
โอ้โห โอ้โห เอาอีก ขอหอมหน่อย โอ้ย มาถ่ายคนนี้บ้าง
ระวังติดกันนะ เดี๋ยวเขาจะกระพือแขน
น่ารักจังเลย
<laughs> แหงนมอง ลูกกระพือเลยกระพือเลย
น่ารักจังเลยกระพือแขนสิคะ กระพือเลย น้องลิปปี้ เออ น่ารักจังเลย ลูกโป่งน่ารักจังเลย